ลูกประคบสุดไฮเทค สูงวัยที่ชอบนวด ชอบประคบห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาดค่ะ เชื่อว่าสูงวัยในที่นี้จะต้องรู้จักลูกประคบกันแน่ๆ และเรารู้จักกันส่วนใหญ่จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะเลยอยากจะพาสูงวัยทุกคนมารู้จักกับลูกประคบสุดไฮเทคที่ผลิตด้วยคนไทยที่ชื่อว่า ESEA คิดค้นโดยสตาร์ทอัพ Electron Plus คณะวิทยาศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้แรงบันดาลใจจากภูมิปัญญาไทยที่ใช้ศาสตร์การนวดแบบร้อนสลับเย็นที่ได้รับความนิยมทั่วโลก เป็นอุปกรณ์การนวดแบบพกพาที่ล้ำสมัย มี2หัวให้เลือกใช้ คือด้านหนึ่งประคบร้อน และอีกด้านหนึ่งประคบเย็น เวลาใช้นะคะจะรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็บรรเทาอาการปวดตามจุดต่างๆ ดีไซน์เป็นรูปทรงกระบอกจับกระชับมือ ด้านประคบร้อนจะเป็นหัวทรงกลม เหมาะสำหรับนวดร่างกาย แขนขา ส่วนด้านประคบเย็นจะเป็นหน้าตัดทรงเรียบ เหมาะใช้กับใบหน้าและศีรษะ วิธีใช้ก็ง่ายๆ แค่เปิดสวิตช์ซึ่งหน้าจอแสดงสถานะสามารถเลือกใช้งานได้ว่าเราจะประคบร้อนหรือว่าเย็น ใครที่ต้องการกลิ่นหอมสามารถใช้ร่วมกับน้ำมันอโรมา น้ำมันนวดสมุนไพรไทย หรือว่ากลิ่นต่างๆได้ตามความชอบได้เลยค่ะเครื่องนี้นะคะใช้พลังงานเพียง 5 วัตต์ ใช้แบตเตอรี่ขนาดเล็ก 1 ก้อน ใช้งานได้ 3-4 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ดีขนาดนี้อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ เขาบอกว่าราคาจับต้องได้อยู่ที่หลักพันต้นๆเท่านั้นเองค่ะ ใครที่สนใจอยากจะลองซื้อมาใช้ต้องคอยติดตามข่าวเพิ่มเติมอีกทีนะคะ ตัวเล็กเองก็อยากจะไปจองบ้างสักเครื่องหนึ่ง ช่วงนี้ก็ชักจะเริ่มเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวกับเขาบ้างแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตไปสั่งจองก่อนนะคะ